นมัตถุรัตนตยสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสแด่ท่านพระโยคาวจร และขอเจริญพรมายังคณะ ญาติโยมโยคีนักปฏิบัติ ผู้ใจบุญใจกุศลทุกทุกท่าน นั่งตามสบายเนาะ วันนี้ก็เป็นวัน สุดท้าย ในข้อที่เราได้ตั้งใจมาประพฤติปฏิบัติกันทั้งหมดก็ สิบกว่าวันเนาะ สิบกว่าวันนี่แป๊บเดียวนั่นเองนะ ไวมาก หายใจเข้าหายใจออกมันจะหมดแล้ว ทีนี้วันนี้ก็เป็นวันที่ใครประกาศอิสรภาพ ใครประกาศ เออกิเลสเขาประกาศอิสรภาพ แต่พอรู้ว่าจะออกแล้วเขายิ้มใหญ่เลย <laughs> ไม่ต้องทำหน้าบึ้งไม่ต้องอุเบกขาหน้าบึ้งนะอืม เดินเป็นไอ้ยิ้มแฉ่งคุยกันได้แล้วเป็นอิสระเนาะประกาศอิสรภาพ แต่ว่าใครตกเป็นทาส หืม กิเลสมันประกาศอิสรภาพแล้วใครตกเป็นทาส อืมเราก็ตกเป็นทาสเหมือนเดิม <laughs> การที่ตกเป็นทาสการที่ไปเป็นทาสนี่ต้องต้องสมัครไหม ไม่ต้องสมัครเลย ฉะนั้นเราต้องระวังนะกลับไปนี่มันจะเป็นดุนเป็นดินพอกหางหมู เราจะไม่รู้ตัวว่ากิเลสมันมาเข้ามาตอนไหน ต้องระวังฉะนั้นได้พุทธวิธีการปฏิบัติของพระพุทธเจ้าไปแล้วเนี่ยเราต้องไปสานต่อไปทำต่อ ไม่ใช่เสร็จทีก็ปล่อยทิ้งไปเลยค่อยมาแค่อีกทีหนึ่งโอ้โห ทีนี้หมูมันกระดิกหางไม่ค่อยไหวนะ <laughs> เพราะดินมันพอกเกินไปเนาะก็เรียกว่าดินพอกหางหมูเคยเห็นไหม สงสัยอยู่กรุงเทพผมไม่ค่อยจะเห็นกันนะ <laughs> ต้องไปดูคอกหมูที่เขาเลี้ยงกันเนาะดินพอกหางหมู หมูเดี๋ยวนี้มันอยู่ในเล้าในในที่นั่นมันก็ไม่มีดินจะพอกมันอีกแล้วเนาะ ต้องให้หมูที่อยู่ทางบ้านที่เปิดโอกาสให้มัน เดินไปเดินมา นอนขี้โคลนอะไรเงี้ย ทีนี้การที่เรามาประพฤติปฏิบัติจุดประสงค์ใหญ่ก็อย่างที่อาจารย์เคยบอกเนาะ เป็นการอบรมอะไร เป็นการโดยหลักตรงเป็นการอบรมอะไร อบรมใจเนาะ เป็นการอบรมใจ ทำไมเราจะต้องอบรมใจ นึกออกไหม ทำไมต้องอบรมใจ เพราะว่าในตัวเราเนี่ยใครเป็นหัวโจกใหญ่ ใจเป็นนายกายเป็นอะไร อ่าถ้านายดีบ่าวเป็นไง อ่านายเกย์ <laughs> บ่าวก็เกเรเกตุงไปด้วยใช่ไหมฉะนั้นเรามาเนี่ยเรารักษา มาทำให้นายดี นายดีนะโดยวิธีที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ใน มหาสติปัฏฐานสูตร ที่เราไปพูดปฏิบัติกันเนี่ยเนาะเราทำให้นายดีเมื่อนายดีแล้วบ่าวก็ ดีไปด้วยเนาะ เมื่อนายเกก็บ่าวก็เก อย่างที่เคยยกพุทธวสิทธิ์ <coughs> ที่องค์สมเด็จพ่อท่านทรงตรัสไว้ใน พุทธกติกายธรรมบท ในมรรควะ เรื่องของ เรื่องของอะไรนึกออกไหม เรื่องของไหมมันเรื่องใจเป็นใหญ่นี่เรื่องของใคร แสดงว่าได้ลิงมาเยอะ <laughs> รู้จักไหมได้ลิงมาเยอะ ลอลิงก็คืออะไร ลืม แต่คำที่จำแม่นที่สุดในชีวิตไม่เคยลืมเลย แม้แต่ชื่อเราก็ยังลืมนะ แต่ว่าตัวอีกหนึ่งที่เราลืมไม่ได้ คืออะไร คำว่าลืม <laughs> เนี่ยจำแม่นที่สุดเนาะเอะมาถึงเอ๊ะลืมไปแล้ว ลืมเนี่ยเป็น ถ้าเราจำได้เหมือนจำคำว่าลืมได้นะคงจะเข้าท่าเนาะ <laughs> มั่นคงเลยนะ นะ ทีนี้ในนั้นท่านบอกว่ามโนปุพังคมาธรรมาในเรื่องของจักขุปาลเถรวัตถุกับมัทธกุณลีวัตถุเนาะ เรื่องของมัทธกุณลีกับพระจักขุปาลเถรวัตถุ องค์หนึ่ง ตาสำเร็จเป็นพระอรหันต์พร้อมกันทีเดียวตาก็บอดไปด้วย ใช่ไหมอีกองค์หนึ่งอีกท่านหนึ่งก็เป็นลูกของเศรษฐีแต่พ่อขี้เหนียว ลูกป่วยก็ จะไปหาหมอรักษาก็กลัวจะเสียค่ายา ก็เลยรีบเรียบเคียงเคียงไปถามหมอว่าโรคเนี้ย มันจะต้องใช้ยาอะไรมั่ง ก็เอายาที่หมอหมอก็บอกแบบ แบบอะไร แบบแบบเสียไม่ได้เนาะ ก็ไปต้มให้ลูกกินโรคก็เกิดกำเริบกำเริบผลที่สุดก็เชิญหมอมา หมอก็ทำให้ว่าเออข้าข้าข้าพเจ้านี่มีธุระไปทางโน้นก่อนนะไว้ก่อนมันเข้าโคม่ารักษาไม่ได้เนาะ ผลที่สุดก็ลูกใกล้จะตายองค์สมเด็จพ่อก็ทรงมาโปรด กระดุกกระดิกไม่ค่อยไหวแล้วแต่ว่าหันหน้าพลิกไปเข้าฝาพระพุทธเจ้าฉายรัศมีแวบ ว่าเอ๊ะมันแสงอะไรพลิกกลับมาเห็นพระพุทธเจ้าว่าโอ้เราพ่อเราเป็นพาลเราอาศัยพ่อ ไม่เลื่อมใสในศาสนาวันนี้ เราได้เห็นพระพุทธเจ้าแล้วทำใจเลื่อมใส แค่ทำใจเลื่อมใสนะไปเกิดเป็นอะไร ตอนเป็นเทวดารู้เนาะ <laughs> ถามเรื่องไม่รู้ว่าไปเกิดเป็นเทวดารู้ <laughs> อันนี้เราก็จะเห็นว่าแม้แต่ความเลื่อมใสอย่างเดียวเนาะก็สามารถ ไปเกิดเป็นเทวดาได้อย่างของเรานี่กุศลเกิดได้กี่วันเนี่ย โอ้อย่างนั้นเรื่องเทวดาจิ๊บจ้อยเนาะ ต้องไปเกิดแน่นอนเนาะ <laughs> ต้องไปเกิดแน่นอน ทีนี้ในนั้นท่านบอกว่ามโนปุพังคมาธรรมามโนเสฏฐามโนมยาเรารวมกันมนสาเจปทุเถนะหรือ มนสาเจปสันเนนะภาสติวากโรติวาธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจถ้าหากบุคคลใดมีใจ ไม่ดีการทำการพูดการคิดก็ ไม่ดี บุคคลมีใจดีก็ การทำการพูดก็ดี ก็ดีเนี่ย ฉะนั้นดีไม่ดีขึ้นอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจเนาะเนี่ยใจก็เป็นใหญ่ ทีนี้การที่เรามาทำใจดีเนี่ยแต่ส่วนมากเราใจไม่ดีดีไม่ดีของเราเนี่ยเวลาเราดีใจเราเสียใจ เราว่าใครทำให้เราดี หืม เราไปชี้ที่คนนั้นคนนั้นทำให้ฉันสบายใจ คนนี้ทำให้ฉันไม่พอใจนะ เราชี้ไปที่คนอื่นนะไม่ได้ชี้ไปที่ตัวเองเลยแต่จริงๆมันก็ชี้ไปที่ตัวเองตั้งหลายนิ้วเนาะ ใช่ว่าล่ะคนอื่นไป นิ้วเดียวนะของเราเข้ามาเท่าไหร่ โอ้ที่จริงเนี่ยเรามองไป <laughs> เราชี้เข้าตัวเองแต่ว่าไม่นึกถึงตัวเองนะนะเนี่ยฉะนั้นใจของเราจะดีไม่ดีพระพุทธเจ้าว่าอยู่ที่ตัวเราเอง คนอื่นทำให้เรา บริสุทธิ์เศร้าหมองไม่ได้อย่างที่ตันตัดไว้ในอัตวรรคนะ อัตนาวกตังปาปังอัตนาสังกิริสติ อัตนาอากตังปาปังอัตนาวะวิสุชติสุทธิอสุทธิปจตังนานโยอัญญังวิโสทเยวะ องค์สมเด็จพ่อว่าเราทำบาปเองย่อมอะไร เศร้าหมองเองเราไม่ทำบาปเอง เราย่อมหมดจดเองความหมดจดและความเศร้าหมองเป็นของ เฉพาะตนคนอื่นจะทำให้คนอื่นหมดจดได้ไหม คนอื่นจะทำให้คนอื่นเศร้าหมองได้ไหม ไม่ได้เห็นไหมฉะนั้นต่อไปเราเป็นนักปฏิบัติได้นอนนอกันไปแล้วเวลาออกไปเลยบอกว่าใครทำให้เราสบายใจ ฮะใครทำให้เราไม่สบายใจ เอออย่าไปเป็นคนอื่นเหมือนเดิมไม่ได้นะเป็นคนอื่นเหมือนเดิมก็เสียท่าเนาะ มาอบรมตั้งสิบห้าวันกลับไปยังเขาว่าเราอีกก็ยุ่งเลย เนาะฉะนั้นในที่นี้เราจะเห็นว่าดีไม่ดีขึ้นอยู่ที่เรานะขึ้นอยู่ที่เราหมดเลยที่เคยอุปมาเหมือนเราไปดูที่เขาแสดงตลกอ่ะ นะปกติคนที่แสดงตลกเขาต้องการให้ผู้ดูผู้ชมเป็นอะไร หัวเราะนะขำในอาการที่เขาพูดในอาการที่เขาแสดงออกมา แต่เราขำทุกครั้งที่เขาแสดงไหม ไม่แสดงแสดงว่าเราทำหน้าที่ถูกไหม ไม่ถูกนะเขาต้องการให้ขำแต่ทำไมเราไม่ขำที่ถูกเราต้องอะไร เราต้องขำ อืม ไม่ชอบก็ต้องขำชอบก็ต้องขำนะแต่นี่มันไม่ใช่เนาะเขาแสดงบางทีแล้วนั่งเฉย ดูไม่เห็นมีอะไร แต่ว่าไปพูดคำคำใดคำหนึ่งที่ถูกใจเราแสดงอาการอย่างใดหนึ่งถูกใจเราโอ้ยหัวเราะท้องขัดท้องแข็งเลยนะอ่าบางคนเนี่ยนั่งไปหัวเราะไปขำไปหญ้าก็ถอนไปอย่างเงี้ยเนาะบางคนเป็นอย่างนั้นจริงนะไปดูลิเกดูตลกพอถูกใจแล้วโอ้โหชังเข้าเอ่ยอะไรมันถอนไปหมดเดี๋ยวหลอด บุคคลประเภทนี้ถ้าหญ้าตรงไหนสูงสูง เอาไปตั้งนั่งตรงนั้นแย่มันหัวเราะเนาะ หญ้าหมดไปเลยนั่นนะ อ่าทีนี้ เราจะเห็นว่าขำไม่ขำขึ้นอยู่ที่เราเนาะ อ่าไม่ได้อยู่ที่คนอื่น ทีนี้ที่เราไปทั้งโลกเนี่ย เราจะต้อง เราต้องไปสู่ในดงของอะไร ในดงของกิเลส ในดงของกิเลสนะ พระเวลากลับวัดวัดมีกิเลสไหม มีโยมกลับบ้านบ้านมีกิเลสไหม โอ้โหหลายคนก็หลายกิเลสเต็มเอี่ยมนะนะไปที่ทำงานมีกิเลสไหม มี ที่ร้านค้า โอ้ที่อะไรที่อะไรเขาเรียกโลตัสเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเขาเรียกอะไรใหญ่ๆเขาเรียกอะไรนะ อ่าห้างห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆเนี่ยอันนั้นกิเลสมีไหม คนขายมีกิเลสไหม คนซื้อมีกิเลสไหมแล้วตรงไปตรงไหนที่มันมีกิเลสมีไหม แล้วเราอ่ะ โอ้เราก็มีกิเลสแต่ก็เข้าไปแสดงว่าเราไปสู่ในดงกิเลส ใช่ไหมเข้าไปสู่ในดงกิเลสนะ แต่กิเลสเขากับกิเลสเราเนี่ยกิเลสเราดีกว่าเขาหน่อย นี่ว่าชมกิเลสตัวเองนะ ถามว่าทำไมจึงชมกิเลสตัวเองเพราะว่ากิเลสของเราได้รับการอบรมจากยูพุทธไปสิบห้าวัน <laughs> นะกิเลสเขาได้รับการอบรมไหม อ่ากิเลสทางนอกพอโผล่ออกมามันพุ่งออกไปเลยนะ พุ่งออกไปเลย จ้องหน้าจ้องตาจะจัดการแต่กิเลสของเราเวลาเกิดมาทำไง ไม่ได้พุ่งออกนะทำไงหันฟับเข้ามาสมมติเกิดความโกรธกำหนดว่าไง โกรธเนาะโกรธเนาะอยากได้ของเจ้าของเผลอหยิบแล้วเราต้องว่าไง อยากได้น้อยเนาะนะเข้าไปในร้านเห็นไหมที่เขาไปลักกันในห้องในห้างอะไรต่างๆเนี่ยทำเป็นโน้นนั่นนี่ก็หยิบไปใส่หยิบใส่ อันเนี้ยมันมันมีวิธีการที่ไปลักของคนอื่นนะแต่ถ้าถ้าเรากำหนดอยากได้เนาะอยากได้เนาะจนมันดับลักได้ไหม ลักไม่ได้เพราะว่าอกุศลโลภะมันดับไปแล้วนะฉะนั้นต่อไปเราออกไปเนี่ยเราต้องไปสู่ดงกิเลสจะต้องเห็นกิเลสโดยความเป็นกิเลส อย่าเห็นกิเลสโดยความเป็นคนเนาะ เราไปสู่ดงกิเลสเนี่ยนะไม่ว่ากิเลสนั้นจะอยู่กับเราไม่ว่ากิเลสนั้นจะดูในรูปนามอื่นหรืออยู่กับบุคคลอื่นจะเป็นใครก็แล้วแต่ นะ เราต้องเห็นกิเลสโดยความเป็นกิเลส อย่าเห็นกิเลสโดยความเป็นอะไรเป็นคน ยกอุปมาเหมือนว่า โลภะที่เกิดคือไอ้ ถีนมิทะที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดกับเรา เกิดกับรูปนามอื่นเหมือนกันไหม เหมือนกันนะ พื้นก็ไม่ให้คำนับก็คำนับเอาคำนับเอา <laughs> เนาะโยกไปโยกมาพงกไปข้างหน้าพังงะไปข้างหลังมันสลืมสลือหมดนะเนาะ สลืมสลือหมดเราไม่ว่าใครนะ อ่าไม่ว่าใครเลยถ้าอกุศลชนิดนี้ครอบงำรูปนามใดรูปนามนั้นก็ต้องเป็นไง เป็นไปตามอำนาจของมัน อ่าโทสะเวลาเกิดขึ้นกับรูปนามใดเหมือนกันไหม มันจะให้ยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาเนี่ยผิว หน้าตาก็แสดงถึงความรักความชื่นชมเนี่ยมีไหม โอ้โหมันจะกินให้ได้ว่าดูหรือมันจะกินให้ได้นะ อ่ามันจะทำลายกันอย่างเงี้ยฮึดฮัดฮึดฮัดเลยเนี่ยและอาการปรากฏทางกายทางวาจาเนี่ยมันไม่ดีทั้งนั้นเลยเนาะเหมือนเราเดินปกติธรรมดาเรียบเรียบร้อยแต่โทสะเกิดขึ้นมาเป็นไง หลงส้วมเลยนะ โทสะไปหลงที่ส้วมทำไงเดินปัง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 ไปเลยนะ เนี่ยแสดงว่าเราเราจะต้องเห็นกิเลสด้วยความเป็นกิเลสพอเห็นกิเลสด้วยความเป็นกิเลสไม่ใช่คนนั้นคนนี้คนนะเรารู้ว่าอ๋อตอนนี้โทสะมันกำลังเกิดขึ้นกับรูปนามนี้ ครอบครองใจของรูปนามนี้แล้วก็รูปนามนี้ก็สั่งให้ นายมันเสียนี่ใช่ไหมมันก็สั่งให้มาทางกายทางวาจาที่ไม่ดีเกิดขึ้นอันนี้มันเป็นเรื่องปกติไงพอเราอย่างนี้เราจะโกรธไหม อ้าวเราไม่โกรธนะ เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้เห็นเป็นคนนั้นคนนี้เนี่ย เห็นเป็นแต่รูปกับนามนะนะเห็นกิเลสด้วยความเป็นกิเลส ถ้าเห็นกิเลสด้วยความเป็นคนเรายุ่งเลยเนาะคนนั้นคนนี้เราโมโหขึ้นมาละแต่ถ้าเราไปด่าไอ้รูปไอ้นามมีใครโกรธไหม ฮะมีไหม ถ้าเราด่าอีรูปอีนามมีคนโกรธไหม ไม่โกรธเนาะเขามาด่าเราอีรูปอีนามนี่มันอะไรอีรูปอีนาม มันก็มองไม่ออกเราไปด่าเขาว่าไอ้รูปไอ้นามก็มองไม่ออกมันเหลียวซ้ายเหลียวขวาแล้วมันใครจะไอ้รูปไอ้นามเนี่ยมองไม่ออกแต่จะไปด่าชื่อออกชื่อก็ได้ออกชื่อแล้วเสร็จเลยทีเนี้ยไม่ได้ ฉะนั้นถ้าเราเห็นกิเลสไม่ว่ากิเลสชนิดไหน ต้องเห็นกิเลสด้วยความเป็นกิเลสนี่เราจะสบายใจเนาะ และอีกหนึ่งความสบายใจอย่างหนึ่งก็อยากจะฝากให้โยคีของเราเวลาไปสู่บ้าน เรื่องกรรม เรื่องของกรรมที่อาจารย์เคยบอก เพราะว่าการพิจารณาการระงับโทสะเนี่ยเรื่องหน้าของวิปัสสนาก็ดีเรื่องหน้าของพิจารณาเรื่องกรรมก็ดีเรื่องหน้าของการแผ่เมตตาก็ดีเนี่ย เราเราใช้ได้พระพุทธเจ้าท่านได้ไว้ในธรรมบทโดยตรงเนาะ การที่จะทำลายโทสะทำลายโดยการเจริญวิปัสสนาคือกำหนดไง โกรธหนอโกรธหนอโกรธหนอเนี่ยเราไม่มุ่งไปข้างนอกนะไม่คิดว่ามันโกรธเพราะอะไร จับความรู้สึกนี่โกรธหนอโกรธหนอพอย้ำไปย้ำไปย้ำไปมันปิ้งหายไปเลยเนาะดับหายไปเลยที่นี่มันยังใช้เราได้ไหม ใช้ไม่ได้นะอันนี้เป็นวิปัสสนาเนาะทางวิปัสสนาแต่ถ้าพิจารณาถึงเรื่องกรรมสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตัวเอง เนาะกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทีนี้ถ้าเขาด่าเราช็อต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 เอาด่าอย่างเดียวเนี่ย ด่าเราช็อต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 เราจะพิจารณาถึงเรื่องกรรมเราต้องว่าไงคนเก่าได้ยินได้ฟังมาแล้วว่าไงเป็น โอ้ทำไมกรรมเก่าขึ้นก่อนนะ กรรมใหม่ของเขา กรรมเก่าของเราเราปรงให้ตกว่าไง เราด่าเราเออเราด่าเรา เนี่ยกรรมใหม่ของเขานี่หมายความว่าไงคนที่ด่าชอๆนี่อกุศลเกิดขึ้นกับใคร โทสะเกิดขึ้นกับเขานะที่เขาด่าชอๆๆๆนะเกิดขึ้นกับเขานะแล้ววจีทุจริตที่ด่าออกมาในพังพลูออกมาจากปากเขาเนี่ย เป็นคำหยาบของใคร อ่านะเขาสร้างให้เขาเองนะ ซึ่งไม่เกี่ยวกับเราเลย ไม่เกี่ยวกันเลยนะ นะของเขาเกิดเองแล้วเขาสร้างอย่างนั้นขึ้นมาแล้วเขาก็จะได้รับอย่างนั้นแหละ อย่างที่เขาแสดงออกมานั่นแหละต้องไปเจอดีจนได้อะเนาะ บางทีเราก็ชอบนะเขาด่ากันถึงไหนก็แอบไปดูเขา ไปฟังเขา เขาทะเลาะกันไหนเขาเรียกว่าไทยอะไร ไทยมุง <laughs> เขาทะเลาะกันไหนด่ากันตรงไหนก็ชอบไปมุงดูมันอะไรมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออมันก็เห็นเป็นของดีไป ทีนี้ถ้ากรรมใหม่ของเขาหมายว่าเนี่ยโทสะเกิดเขาเองเขาด่าออกมาเป็นวจีทุจริตของเขาเองอย่างเงี้ยนะอ่าแล้วทีนี้เป็นกรรมเก่าของเรา กรรมเก่าของเราหมายความว่าเราเคยด่าแบบนี้ไหม แต่กับใครเราไม่รู้นะ เราเคยแสดงอาการอย่างเงี้ยเราก็เห็นจ่าๆเนี่ยคนที่เกิดมาแล้วไม่เคยด่ามีไหมที่นั่งตรงนี้นะ เออด่าลับหลังมั่งนั่งต่อหน้ามั่ง <laughs> ใช่หรือเปล่าล่ะด่าต่อหน้าไม่ได้ด่าลับหลังด่าออกปากไม่ได้ด่าในใจ <laughs> เนาะด่าในใจมันรู้ได้ไหม มันก็รู้ไม่ได้นะมันก็ด่าเหมือนกันเนาะด่าสารพัดแช่งนะแช่งชักหักกระดูกมันไปเลยก็มีแต่ว่าเขาไม่รู้เนาะถ้าคืนออกมาให้รู้เราเสร็จเลยนะไม่ได้เนี่ยด่ามันนะ <coughs> ทีนี้ต้องด่ากันทุกคนเนี่ยเราทำกรรมชนิดนี้ไว้ไง แล้ว กรรมชนิดนั้นน่ะเขาทำไงเขาก็ให้ผลเราไง อ่าเราทำกรรมไปแล้วที่นี่เราถูกด่าเนี่ยกรรมเก่าของเราเนี่ยใครเป็นคนทำให้เรา เออฉะนั้นจะมีคำหนึ่งเขาบอกว่าคนเราเนี่ยเป็นผู้ลิขิตกรรม นะ แล้วก็กรรมที่เราลิขิตเนี่ยก็เป็นผู้ลิขิตชีวิตของคนอีกที นะคนเป็นผู้ลิขิตกรรมก็คือทำกรรมต่างๆที่เป็นดีทำไม่ดีเนี่ยเนาะดีไม่ดีเนี่ยแล้วแต่นะ เมื่อเราทำไปแล้วกรรมที่เราทำนั่นแหละ ก็มาลิขิตชีวิตของเราอีกให้เกิดเป็นอะไรเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นอินทร์เป็นพรหมเป็นสัตว์นรกให้มีให้จนให้เป็นคนโลภมากโลภน้อยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยใช่ไหมเราเห็นสุนัขมันนอนอยู่ดีๆแหมหมั่นไส้เขาไปเตะมันก็ร้องเองเอง <laughs> คือเตะเตะสุนัขบอกมันไม่มีโทษหรอกว่า <laughs> มันเป็นหมาเหมือนกันเนาะเออเตะ เตะอะไรต่ออะไรเนี่ยเราคิดเนี่ยนะชอบเบียดเบียนคนอื่นสัตว์อื่นเขา นะด้วยด้วยมือด้วยเท้าด้วยก้อนไม้ท่อนไม้ด้วยดินด้วยก้อนอิฐก้อนหินอะไรกันแล้วแต่ทำให้เขาเจ็บ ฉะนั้นเมื่อเราทำอย่างนี้บุคคลนั้นถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นไงทำให้เป็นคนที่มีโลภ ขี้โลภ เนี่ยพระพุทธเจ้าสุภาพมานพเคยเคยถามพระพุทธเจ้าไง นะว่า คนเราเกิดมามีโรคมากโรคน้อยนี่เพราะอะไรเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ตอบว่ามีโรคมากก็เพราะอะไรเบียดเบียนสัตว์ไม่มาก อ่าเห็นผู้น้อยเจอเขกกระบาลป๊อกเขาให้เตะก้นเขาให้อะไรเงี้ยนะหยิกเขาให้บิดเขาให้อะไรเนี่ยไม่ใช่หยอกนะทำจริงๆอย่างเงี้ยไม่พอใจเนี่ยนะเราเบียดเบียนคนอื่นเขาทำให้เขาเจ็บทำอะไรนี่ออกออกข่าวนี่เขาบอกว่านั่นก็เขียนข่าวอันนั้นนะเอาเด็กเขาไป อ่าอยู่ในสุ่ม ที่เลี้ยงในคอกที่เลี้ยงสุนัขเห็นไหมแล้วก็น้ำร้อนเทราดลงไปเห็นไหม เนี่ยเขาเบียดเบียนนะ แต่เขาก็ต้องได้รับเนี่ยเขาทำนะทำไม่อย่างนั้นนะแล้วเด็กคนนี้ก็เป็นกรรมเก่าของเขานะเขาทำอย่างนี้แหละ เมื่อเขาทำอย่างนี้แล้วมันก็เกิด เราเราหนีไม่ได้นะกรรมเนี่ยแม้แต่พระพุทธเจ้ายังหนีไม่ได้เลย พระพุทธเจ้ายังหนีไม่ได้เห็นไหมที่ท่าน ถูกสะเก็ดหินที่พระเทวทัต กลิ้งลงมา แล้วก็เขาสองลูกนี่ประสานกันแล้วก็ทำให้แตกสะเก็ดหินน่ะแตกแล้วก็มาถูกพระบาทของท่านขณะท่านมีมหากรุณามีเมตตาที่สูงสุดปกติสิ่งเหล่านี้มากระทบไม่ได้ แต่กรรมเนี่ยเขาไม่ไว้หน้า จะมีเมตตาสูงสูงไม่สูงสูงเวลาเขาให้ผลแล้วไม่ใช่คนอื่นทำท่านนี่เป็นใครทำท่าน ท่านทำให้ท่านเองตอนที่ท่านเป็นลูกของเศรษฐี อ่า มีลูกหลายคนน่ะมีมีภรรยาก็หลายคน ทีนี้ก็พ่อเดียวกันแต่คนละแม่ อ่าพอลูกพ่อพ่อเสียพระโพธิสัตว์นี่ไล่ฆ่าเลยนะพี่น้องที่คนต่างมารดาเอาหินไปทุบตายหมดเลย นะ ทีนี้ก็อกุศลกรรมนั้นนะใครเป็นคนทำถ้าท่านทำเองนะเวลาจะให้ผลไม่ใช่คนอื่นทำนี่ถึงมีเมตตาสูงยังไงมันก็ป้องกันไม่ได้ไง แต่ถ้าคนอื่นเขาทำโดยตรงเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่คนที่จะมาทำคนที่เมตตาสูงอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ นะ นะท่านทำของท่านไว้เมื่อกรรมที่ท่านทำไว้เนี่ยท่านกันไม่ได้หรอก ก็ต้องให้ผล นะต้องให้ผล มีมีเรื่องเยอะเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเนี่ยฉะนั้นท่านบอกว่าณอันตริเขจะไปบนอากาศก็หนีเรื่องกรรมไม่ได้ณสมุทรชมเชจะไปอยู่ในท่ามกลางของมหาสมุทรก็หนีไม่ได้ณปภัตตานังวิวรังบวิสะจะไปอยู่ในถ้ำในเหวในซอกเขาที่ไหนที่เราจะหลีกลี่หนีผลของกรรมไม่ได้ฉะนั้นท่านบอกว่าสถานที่หลีกลี่หนีผลของกรรมไม่มี พระเจ้าว่า ฉะนั้นการที่เราเจอเนี่ยมันจะได้ว่ากรรมเก่าของใคร กรรมเก่าของเราแล้วเราด่าใคร เออไม่ใช่เขาด่าเรานะถ้าเขาด่าเราโมโหนะเราด่าเราโกรธไหม ก็ไม่รู้จะโกรธยังไงนะที่เคยอุปมาเหมือนเข้าไปในถ้ำเราด่าคำหยาบๆออกไปถ้าคำหยาบนั้นก็ไปถูกผนังถ้ำแล้วย้อนมาถึงหูเราสะท้อนน่ะเสียงสะท้อนน่ะ ด่าคำหยาบๆเราโกรธไหม เพราะอะไรถึงไม่โกรธ เออเพราะรู้ว่าเสียงนั้นเป็นเสียงใคร เสียงเราเองแล้วมันสนุกอีกนะด่าไปอีกมาอีกด่าไปอีกมาอีกเล่นกันสนุกเนี่ย นะเล่นกันสนุก แต่ถ้าเป็นเสียงคนอื่นเขาเป็นไง โมโหเลยนะไม่ได้เลยอันนี้ฉะนั้นขอให้ให้เข้าใจในว่าพิจารณาถึงเรื่องกรรมถ้าพิจารณาถึงเรื่องกรรมเราจะสบายนะจะสบายมาก ใครที่จะหนีกรรมตัวเองเนี่ยอย่างพระมหาโมคคัลลานะเนี่ยโจรห้าร้อย ล้อมรอบท่านไว้จะฆ่าท่าน หนีไปเป็นเดือนนะแต่พิจารณาถึงเรื่องกรรมโอ้กรรมที่เราไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ด้วยการทุบให้ท่านตาย มาให้ผลท่านก็หนีไม่ได้ เห็นไหมหนีไม่ได้เลย อุบาสกที่ว่ามหาการ เคยไปฆ่าคนอื่นเขาไว้ ฆ่าเมีย ฆ่าสามีเอาเมียเข้ามาเป็นเมียของตัวเองอย่างเงี้ย กรรมนั้นน่ะก็ส่งให้ผลท่านนั่งฟังธรรมแท้ๆนะ บางคนก็เอาเอาทรัพย์มาวางแมะไปกับทางคนที่วิ่งตามมาแม้ทำเป็นคนมาฟังธรรมรักของเขามาแล้วลุมทุบตายเลยเนี่ย ไม่รู้อิโนอิเหน่เลย อันนี้กรรมเก่าของเขาที่ทำไว้ฉะนั้นถ้าเราทำใจได้อย่างนี้นะอยู่ใน เราต้องไปสู่ในกลุ่มนะต้องเจอนะต้องเจอ พอเจอแล้วเราตั้งใจให้ถูกว่าเป็นกรรม ว่าไงเป็นกรรม เป็นกรรม ปลงให้ตก เออเราด่าเราเองเราทำเราเองเราโกงเราเองเนาะเราเบียดเบียนเราเองอันนี้ให้เข้าใจไปเนาะอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งแล้วก็วิธีที่สามก็คือแผ่เมตตา ถ้าเราแผ่เมตตาไม่เลือกชั้นวรรณะคนจะดีไม่ดีเราว่าทุกคนน่ะรักสุขเกลียดทุกข์ไม่ว่าใครที่นั่นน่ะจะว่ารักทุกข์เกลียดสุขไม่มีนะ เราไม่มีฉะนั้นเราก็แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนะอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันด้วยเมตตาจริงๆนะไม่ใช่ว่าปากว่าเฉยๆนะปากว่าเฉยๆไม่ได้ อ่าอย่างพี่สาวที่บอกว่าไปนั่งในโบสถ์พระแก้วนะเขากำหนดกรรมฐานเหมือนกันนะ อ่าเขาหวงตัวเขาเขาเป็นสาวโสดใครมาผู้ชายมาถูกต้องไม่ได้นะ เขาว่าว่าพระแก้วนี่มันคนมันเยอะใช่ไหมมาถูกเลยก็เห็นเห็นหนอ แล้วกำหนดเหมือนกันนะอยากตบหนอ เงื้อมือขึ้นตบหนอเหมือนกัน อย่าไปเอาวิธีนั้นไม่ได้นะ ไปวิธีนั้นแล้วเสร็จเลยเนาะ ฉะนั้นวิธีที่ของพระพุทธเจ้าที่เราได้บำได้เจริญกันมาโดยลำดับเนี่ย ก็เราก็ นำไปประพฤติปฏิบัติไปสานต่ออยู่ในบ้านออกจากนี้ไปไม่ต้องหย่อยๆเนาะ บางคนเข้าใจว่าแม้ทำอยู่นี่หย่อยๆจะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงอันนี้ไม่ใช่ เราทำตรงนี้ ตรงนี้ทุ่มเทให้กับการเจริญเต็มที่ แต่ว่าเมื่อกลับไปสู่บ้านต้องทำงานอะไรต้องใช้สัมปชัญญะปัปพะเป็นตัวหลัก เนาะเราจะเดินไปไหนทำความรู้สึกในใจว่าเราจะเดินเราจะเดินนะเราก็ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายไปเลยเนาะแล้วเราจะพูดกับใครแล้วเขาบอกว่าเราจะติดต่อเราจะติดต่อเราจะคุยเราจะคุยเราก็คุยไปเลยนะคุยเสร็จแล้วสรุปท้ายว่าไงเสร็จหนอเสร็จหนอนะไม่ได้จะเขียนบัญชีเขียนอะไรเราก็จะเขียนหนอจะเขียนหนอทำความรู้สึกไว้ในใจนะแล้วเราลงมือเขียนไปเลยตามเรื่องเราจะไปหนอนะหนอจะไม่รู้เรื่องเลย กะปิเท่าไหร่น้ำปลาเท่าไหร่นี่เป็นหนอไม่ได้นะหนอแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลย ต้องปล่อยตามไปพอเขียนเสร็จแล้วสรุปท้ายว่าไง เสร็จหนอเสร็จหนออันเนี้ย เราใช้สัมปชัญญะเป็นตัวหลักแต่ถ้าวันนั้นมีโอกาสตอนไหน มีโอกาสตอนไหนที่เป็นเวลาส่วนตัว ที่เราจะ ประพฤติปฏิบัติได้สมมติได้ชั่วโมงหรือสามสิบนาทีสมมติเราในสำนักงานเนี่ยเราไปแล้วเราทานข้าวเสร็จเราไม่มีธุระอะไรใครเนี่ยมันมีพักพองานเข้าบ่ายโมงสมมติอย่างเงี้ยนะเราก็ไปนั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยสมมตินั่งเก้าอี้แล้วก็พักแต่ไม่ต้องตั้งท่านะ เอามือมาตั้งยืดตัวพองหนอยุบหนอไม่ได้นะไปทำสำนักงานไม่ได้เดี๋ยวก็จะบางคนก็หมิ่นประมาทบางคนก็มาขอหวยเลขท้ายสองตัวสามตัวไม่ได้นะยุ่งกันไปหมดเราต้องทำยังไง เราต้องพิงไปทำท่าเหมือนเราจะนอนหลับ พักผ่อนไงแล้วเราก็กำหนดจิตเนาะถ้าพองยุบมีกำหนดว่าไง อ่าพองหนอยุบหนอไปพองยุบไปมีกำหนดว่าไง เออนั่งหนอถูกหนอไงนะนั่งหนอถูกหนอไปเนี่ยพอเราทำไปอย่างนี้มันก็ จะได้ประโยชน์เนาะอันนี้เราก็เอาไปสานต่อไปทำต่อก็คิดว่าการที่เราได้มาประพฤติปฏิบัติวันนี้ ตลอดสิบห้าวันนี้คงจะเป็นหลักที่เรานำไปประพฤติปฏิบัติเราก็สานต่อต่อไปเราไม่หมดกิเลสตราบใดก็ขออย่ายกเลิกตราบนั้นเนาะ ก็อย่างก็ขอ ตั้งจิตอธิษฐานใจอ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกมีความศักดิ์สิทธิ์แห่งพระบรมธาตุในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นความอำนาจของสัมมาเทวดาและบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญเพียรมาตลอดสิบห้าวันนี้จงรวมกันเป็นตบะเดชะบรรดาบันดาลให้ท่านทั้งหลาย มีสุขภาพกายใจสมบูรณ์เจริญสุขโดยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดนึกสิ่งใดที่เป็นไปในสิ่งที่ถูกที่ควรไม่นำความเดือดร้อนมาถึงตัวเองและผู้อื่นขอความคิดนึกและการกระทำนั้น จงพลันสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายและก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสเจริญวิปัสสนากรรมฐานยังวิปัสสนาญาณให้เกิดขึ้นในธรรมสันดานของตัวเอง ในอนาคตกาลอันใกล้นี้โดยทั่วหน้ากันทุกๆท่านเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ